ขั้นตอนนี้พี่น้อง ก็สิมาเรียง เสร็จแล้วปลาส้มของเราเอาเข้าไว้สามวันได้กินพี่น้อง จะมาเรียงโตให้มันสวยงาม ใส่ถ้วย ผู้ใดอยากให้มันเป็นเร็วก็ใส่ คืออันใส่ข้าวเยอะๆ อันนี้แม่พอมแพมบ่ใส่เยอะดอกมันเหนียว ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลย ก็สิ บางคนก็ใส่น้ำซาวข้าว อันนี้ไม่ใส่นะคะ จะแช่น้ำซาวข้าว ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ต้องจะคั่นให้น้ำซาวข้าว สีคมๆแดดจักหน่อย เพื่อให้โตเพิ่นแน่น แล้วก็มาปิดฝาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาฝามาปิดเลยค่ะ เดี๋ยวหาปิดฝาปิดสักครู่นะคะ จะหาฝาปิดกันค่ะ เราจะปิดไว้แบบนี้ ปิดไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย สามวันค่ะ